สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่องไร้สาระของเราในวันนี้มีเรื่องชวนขนหัวลุกมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยเนาะ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์ของย่าของแอดมินเองนะคะ ตัวแอดมินไม่ได้เจอมาเองเนาะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่คุณย่าเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มเรื่องกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ยบ้านคนต่างจังหวัดเขาก็จะสร้างเป็นบ้านไม้ยกสูง แล้วก็มีชานหน้าบ้านยื่นออกมานะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาช่วงเย็นๆแบบโพเพ ย่าของแอดมินเนี่ยก็นอนอยู่ที่ชานหน้าบ้าน แกบอกว่าแกนอนไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆแกรู้สึกตัว แล้วแกก็ลืมตาขึ้นมา แต่แกขยับตัวไม่ได้นะคะ สิ่งที่แกเห็นใกล้ๆตัวแกและ แกบอกว่าแกเห็นหมาสีดำตาแดงตัวใหญ่ ใหญ่กว่าหมาปกติอะค่ะ 2 เท่า ขนาดใหญ่มากนะคะ เดินขึ้นบันไดมา จากนั้นมันก็กระโดดมาค่อมตัวของย่านะคะ ตอนนั้นย่าตกใจมาก เพราะว่าแกขยับตัวไม่ได้ แต่แกก็มีแรงฮึดสู้ พยายามยกแขนยกขาสู้กับหมาดำตัวนี้อยู่ สู้กันไปสักพัก แกบอกว่าแกเริ่มหมดแรง แกเริ่มเหนื่อย แกบอกว่าณตอนนั้นน่ะแกต้องตายแน่ๆนะคะ แต่สิ่งที่แกเห็นที่มันน่ากลัวก็คือหมาเนี่ย มันแยกเขี้ยวแล้วมันก็ตาแดงนะคะ พยายามที่จะกัดคอย่าให้ได้ แต่โชคดีของย่านะคะ ที่มีเสียงเพื่อนบ้านเนี่ยเรียกชื่อย่ามา เรียกมาเสียงดังมากนะคะ เลยทำให้หมาดำตัวเนี้ยมันตกใจ พอมันตกใจ มันก็กระโดดออกจากตัวย่า แล้วก็เหมือนจะวิ่งลงบ้านไปนะคะ ณ ในขณะเดียวกันเนี่ย ย่าก็ฮึดขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ทันนะคะ มองตามไปหมาตัวนั้นเนี่ย มันกระโดดข้ามรั้วบ้านนะคะ ซึ่งถ้ารั้วบ้านของคนสมัยก่อนก็จะเป็นแค่ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นเหมือนต้นไม้เป็นรั้วบ้านแทนเนาะ ซึ่งมันค่อนข้างสูงเหมือนกัน ถ้าหมาปกติก็โดดไม่ได้นะคะ แต่นี่คือหมาดำที่มันมีขนาดใหญ่กว่าปกติ มันโดดข้ามรั้วไปนะคะ ณ ตอนนั้นย่าก็รู้เลยว่าแกไม่ได้ฝันไป มันคือเรื่องจริงนะคะ แกก็เลยสันนิษฐานว่าสิ่งที่แกเจอวันนั้นน่ะก็คือผีปอบแน่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเขาจะมีความเชื่อว่าเจอหมาดำแมวดำนะคะ มันคือตัวแทนของผีปอบ อีกทั้งนะตอนนั้นในหมู่บ้านเนี่ยมันมีข่าวเกี่ยวกับลุงที่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านเดียวกันนะคะ มีการเล่นของ แล้วก็มีคนเคยเจอ หมาดำเนี่ยบางคนก็เจออยู่ข้างทางบ้าง ขวางทางบ้างนะคะ แต่ว่าจะเจอส่วนใหญ่จะเจอในวันโกนก็คือก่อนวันพระ1วันนะคะ ซึ่ง มีเห็นหลายคนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือของ ที่หลุดออกมาจากตัวของคนเล่นของนั่นเองนะคะ ก็คือหลุดออกมาอาจจะเป็นช่วงวันพระบ้าง หรือว่าวันโกนบ้างนะคะ ก็เลยทำให้คนในบริเวณหมู่บ้านนั้นน่ะมีการเห็น หลายๆคนเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะทำไมหมาถึงขึ้นมาบ้านคนได้ ทั้งๆที่บ้านคนเนี่ยยังไงก็ต้องมีผีบ้านผีเรือน เจ้าบ้านเจ้าเรือนใช่ไหมคะ ซึ่งตามความเชื่อนะคะของคนต่างจังหวัดเนาะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ก็คือว่า ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงสงกรานต์ ของประเทศไทยเราก็คือวันปีใหม่ไทยนะคะ ซึ่งเป็นวัน ปล่อยผี นะคะ เขาจะมีความเชื่อว่าเป็นวันปล่อยผีก็คือผีต่างๆเนี่ยสามารถออกมาได้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อ ของหมู่บ้านเหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นวันปีใหม่ไทยอย่างเงี้ยเขาจะเอาพวก หนามไผ่หรือว่าหนามหวายนะคะ มาไว้ใต้บันไดบ้าง มาไว้ตรงขื่อตรงทางขึ้นบันไดบ้างนะคะ ตรงประตูบ้านบ้างเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีหรือว่าสิ่งชั่วร้ายพวกนี้ขึ้นมาบ้านได้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเนาะ ซึ่งตัวแอดเองก็เคยเห็นเหมือนกันนะคะ บ้านของญาติพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน เขาก็มีการทำอย่างนี้เหมือนกัน เอาน้ำหวายน้ำไผ่มาวางไว้ ซึ่งมันเป็นความเชื่อ นะคะ ความเชื่อของแต่ละคน เนาะ แต่สิ่งที่แอดเชื่อ แอดมินเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเรื่องผีปอบนะคะ เรื่องผีปอบเนี่ยน่าจะมีจริงๆนะคะ กับคนที่เล่นของอันนี้ แล้วแต่คนที่จะเชื่อนะคะ ใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะ ในการฟังในการชมด้วยเนาะ ค่ะ ก็เรื่องนี้ค่อนข้างน่ากลัวเนาะ เป็นแอดมินไม่ได้เจอเองนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ย่าของแอดมินเจอแล้วท่านเล่าให้ฟังนะคะ ก็ มีประมาณนี้ค่ะ